สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็มาอัปเดตก่อนเกมการแข่งขันและก็ข่าวเล็กน้อยนะครับ ในคืนของวันพุธนะครับที่ 16 สิงหาคม 2023 นะครับเวลาตี 2เรามีนัดกันนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ของยูโรปาลีกกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะมาพบกัน เพื่อ ชิงความเป็นเจ้ายุโรปอีกทีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้นะครับเวลาตี 2มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปหวังรั้งออเตก้าอยู่ต่อหลังมีข่าวบาเยิร์นต้องการตัวเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแถลงข่าวก่อนพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะเซบีย่าในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพวันพุธนี้ซึ่งเป๊ปเขาได้กล่าวประเด็นของสเตฟานออเตก้าที่ตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกโดยยืนยันชัดเจนว่าอยากให้นายด่านชาวเยอรมันอยู่กับซิตี้ต่อไป โดยเขาได้กล่าวว่านี่คงจะเป็นปัญหาเลยสำหรับคุณภาพของเขา เขาเคยเล่นในบุนเดสลีกาผมเห็นเขาแล้วพูดว่าเรามีโกที่สุดยอดจริงๆเราไม่ต้องการขายเขาแต่ก็เหมือนกับหลายๆกรณีที่มันขึ้นอยู่กับบททั้ง3ฝ่าย ถ้าสเตฟานต้องอยู่ในตลาดตลอด2สัปดาห์เราก็ต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่แต่มันไม่ง่ายเลยเราต้องการให้เขาอยู่กับซิตี้ต่อไปอีกปี นี่เป็นคำกล่าวของเป๊ป กัวเดียร่านะครับที่ได้พูดถึงสเตฟานออเตก้านะครับหลังมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับและยืนยันว่าไม่ต้องการขายนะครับมาดูข่าวต่อมาข่าวที่2นะครับงานเข้าเป๊ปแถลงเดอะบอยเจ็บหนักคาดต้องผ่าและพักยาว4เดือน เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ออกมายืนยันในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าเควินเดอะบอยได้รับอาการบาดเจ็บหนักและต้องพักราวๆ 3-4 เดือนบอสได้กล่าวว่าเราจำเป็นต้องตัดสินเกี่ยวกับการผ่าตัดของเขาเราจะตัดสินใจในอีกไม่กี่วันข้างหน้าการผ่าตัดมันคือการผ่าตัดเขาน่าจะต้องพัก 3-4 เดือนอาการบาดเจ็บของเควินเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวและเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เขามีคุณสมบัติเฉพาะตัวการที่เขาบาดเจ็บเป็นเวลานานมันทำให้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเราเราต้องมองไปข้างหน้าเรามีทางอื่นเควินไม่สามารถถูกทดแทนได้แต่เรายังมีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์หลายคนพวกเขาจะรับมือกับมันเอง เราจะรอดูและคุยกับซิกิและดูโอกาสความเป็นไปได้ในการซื้อนักเตะเข้ามาเสริม นี่นะครับบอสก็ได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บอัปเดตนะครับว่าคาดว่าต้องพักยาวถึง4เดือนนะครับถ้าเกิดว่าต้องผ่าตัดนะครับ มาดูข่าวที่3กันต่อนะครับฮาแลนด์ลั่นพาเรือป้องกันทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าวัย22ปีของแมนซิตี้กล่าวว่าเขามีความพร้อมที่จะช่วยเรือใบสีฟ้าป้องกันทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้สำเร็จ เราคือทีมทริปเปิลแชมป์ทุกคนต้องการเอาชนะเรามากยิ่งขึ้นแต่พวกเราคุ้นเคยกับสิ่งนี้เพราะเพื่อนๆในทีมเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในปีที่ผ่านมาเช่นกันดังนั้นเราต้องคุ้นเคยกับมันเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ นี่นะครับกองหน้ายอดดาวยิงของแมนซิตี้นะครับอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าต้องการที่จะป้องกันแชมป์ทั้ง 3 แชมป์เอาไว้ให้ได้นะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้กันเลยดีกว่านะครับ เรือไลท์ KDB ซินวา ดิอาร์ต คันเซโลเดินทางไปเตะซูเปอร์คัพ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลที่เดินทางไปกรีซนะครับเพื่อทำศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพพบกับเซบีย่าในคืนวันพุธที่ 16 นะครับ โดยทีมจะขาดตัวหลักทั้งเควินเดอบรอยน์ เบร์นาร์โดซิลวา รูเบนดิอาร์ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงเจาคันเซโรนะครับที่ใกล้ย้ายไปร่วมบาร์เซโลนานะครับ รายชื่อก็มีดังนี้นะครับผู้รักษาประตูนะครับก็มีเอเดซอน มอเรเลสนะครับสเตฟานออเตกาแล้วก็สกัตคาสันนะครับ กองหลังนะครับมีไคลวอลเกอร์มานูเอลอาคาจี จอห์นสโตนแอมบิกลาป็อกยัตโกกวาดิโอนาธานอาเก้เซกิโอโกเมสและริโกลูอิสนะครับในส่วนของกองหลัง มาดูกองกลางนะครับมีโรดี้คาวินฟิลิป แม็กซิโม มาติโอโควาซิชและเจมแม็กอาร์ตี้นะครับในแดนหน้านะครับก็มีโคพาเมอร์ฮูเลียนอัลบาเลสเออร์ลิงฮาแลนด์แจ็คกิลิตฟิลเฟอร์เดนและออสการ์บ๊อบนะครับ นี่นะครับก็เป็นรายชื่อ 23 ขุนพลที่ได้เดินทางไปเตะในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ ซึ่งก็จะขาดนักเตะตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์ เบร์นาร์โดซิลวาและรูเบนดิอาร์ตแน่นอนนะครับรวมไปถึงทางด้านเจ้าคันเซโลนะครับที่ใกล้ย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนานะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ